นะครับหรือชุมชนคุณธรรมชุมชนคุณธรรมวัดคีรีวันของเรานะครับก็ได้นำนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกส่วน
โรยัมภทันตา
สัมมาสัมพุทธัสสัมพุทธัสสัมมาสัมพุทธัสนันตัสสามิตุติ อเนกาหันตรายา
อีสานนั้นมีของดีบุญประเพณีสิบสอง
องค์การบริหารส่วนตำบลศรีนาวา ได้ร่วมกันจัดงานสืบสานประเพณีสู่
ตักหรือตัดหรือปลอกข้าวหลามนะครับยาวที่สุดนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ขอเรียนเชิญท่านพร้อมด้วยผู้นำส่วนราชการเจ้าท้องที่ผู้นำท้องถิ่นตลอดจน ผู้นำชุมชนของเราไปพร้อมกัน เนาะเป็นวงกลมรอบวงข้าวเลยนะครับที่เราได้จัดพิธี นำข้าวเปลือกมาประกอบพิธีสู่ขวัญ นะครับในขณะนี้ซึ่งก็มีพ่อพราหมณ์สมชายจิตจา นะครับท่านอดีตผู้ใหญ่บ้านแล้วก็อดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหินตั้งนะครับท่านก็จะเป็น เจ้าพิธีในการประกอบพิธีดังกล่าว นะครับในช่วงนี้ ท่านรองแชมป์บอกว่าได้ลองชิมแล้วอร่อย นะครับเพราะ เราได้บรรจง นะครับอย่างประณีต การจัดพิธีสู่ขวัญข้าวนี้นะครับก็คือเป็นประเพณีที่เราจะได้อ้อนวอนขอพร น้อมวิงวอนพระแม่โพธิ์ศพท่านได้อยู่ในยุ้งในฉางในเล้าข้าวที่เราจะได้เก็บเกี่ยวไว้นะครับเป็นพืชพันธุ์
การฤดูเดือนห้าฟ้าห้องหำเดือนหก ฝนตกฟ้าห้องหำผงผ้าสีผ้าตาผงเจ้านา
พี่น้องซอยกันเอิ้นเด้อ
ให้เจ้ามาอยู่เหล่าแผ่นทัดท่อนเฟืองตักไปซื้อควายตัวเขางองเม็ดหนึ่งตักไปซื้อกองเก่ากำเม็ดหนึ่งตักไปซื้อคำให้ได้คำเก่าเมือน เม็ดหนึ่งตักไปซื้อ หาเม็ดหนึ่งตักไปซื้อกาให้ได้เข่าหมื่นมาเยี่ยมาเราไข่ทอง หัว มายืนยอบเจ้าอย่าได้บินหนี ให้เจ้ามาเลี้ยงชีวีอินทรีย์ทั้งโลก ทานังวิชาคังมามาชัยตุภวังชัยมังคลา ชัยมหามุงคุณอุเชิญ